สวัสดีครับแจ้ร้อยเมตรครับผม วันนี้ เราจะมาพิสูจน์กลิ่น ว่าขับรถไปทำไมมันได้กลิ่นควันท่อไอเสียกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาในรถนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า กลิ่นมันมาจากไหนยังไงทำไงแก้ไงหายอันนี้ผมทำรถตู้นะรถตู้เดี๋ยวไปดูกันว่ากลิ่นมันมาจากไหน ที่มันเข้ามาจากภายข้างนอกมันเข้าช่องไหนได้นะ ไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ กดติดตามให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาแกะตรงนี้ก่อนเลย นะกิ๊บ นี่มีกิ๊บอยู่สองข้าง ข้างละตัวเองตัวนี้ กิ๊บออกเลย สองข้าง ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะ แกะออกเลย อ่ะนี่ นู่นลึกๆนั่น เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องลึกๆนู่นอ่ะปลายนู่นอ่ะกลิ่นมันจะออกมาจากตรงนู้นแหละ นี่ช่องนี้เราปิดไว้นะนี่ ช่องเนี่ยมันจะมีสวิตช์ ที่ปิดเปิดอ่ะแต่เราล็อกไว้เลยไม่ให้กลิ่นมันเข้ามาเดี๋ยวเราไปอุดอีกเพราะตรงนั้นมัน ยางอาจจะเสื่อมแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดนะนี่นะน็อตสี่ตัวนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นะ นี่ตัวหนึ่งท่านผู้ชม เห็นไหมนี่ แล้วนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ อยู่ด้านในอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมมองเห็นป่ะนะสี่ตัว น็อตสี่ตัวนะนี่เห็นไหม สี่ตัวอ่ะเดี๋ยวเราถอด นี่เบอร์10นะ นี่ก็เบอร์10ล่างอีกสองตัวนะตรงล่าง ที่เห็นเมื่อกี้ เบอร์10เอาหนึ่ง โยกเลย5ตัวนะพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นี่อันนี้ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราดึงออกเลย นี่ปลด ยัง นี่ช่องอากาศข้างนอก เห็นเปล่า พี่น้องเห็นไหมอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยให้ดูนะเดี๋ยวเอานี้ปลดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ก็เป็นแค่ล็อก แค่กดไว้เฉย นี่ออกละนี่ ตัวปรับไปแล้วง้างง้างง้างปิดง้างเปิด นะ เอาตัวเล็กออกก่อนตัวปลายมันเนี่ย มันยาวตัวนี้ เนี่ย ตัวเนี้ย ปิดเปิดเนี่ยยางมันขาดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำจำหลักมันจะมีฟองน้ำกันเวลา ไปปิดกับหน้ารถจะปิดแบบนี้ นะเดี๋ยวเราปิดไปเลย นี่ ออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วขนาดจะอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะตั้งอยู่อย่างนี้ นี่ช่องปิดเปิดลม นี่เราปิดไว้ถ้าเปิดแล้วลมมันจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวปิดทำความสะอาดหน่อยถ้าถอดออกมาแล้วก็ ท่านผู้ชม นี่นะ นี่เดี๋ยวเราปิดไปเลย หาเทปปิดไปเลยนี่ช่วงเนี้ยจริงๆมันจะเป็นฟองน้ำอยู่ ฟองน้ำรอบๆนี้นะสำหรับดูดอากาศข้างนอก เข้ามา ปรับตัวกล่องเมื่อกี้แหละ ปิดปรับปิดไปปิดมา เดี๋ยวเราจะปิดไปเลย ไม่ให้อากาศข้างนอกมันเข้าแล้ว กลิ่นมันเข้ามา เราไม่ใช้อยู่แล้วอากาศข้างนอก นะ ปิดไปเลย พี่น้อง นี่ ปิดไปเลย ต้องสนใจ อากาศข้างนอกไม่ต้องเข้า จริงๆมันมีฟองน้ำรอบๆนะพอดีฟองน้ำมันหลุดหมดแล้ว มันเปื่อยครับหมดสภาพ ลักษณะตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะ พี่น้องครับนี่เห็นไหม อยู่ช่วงนี้จะดูดปิดเปิดอากาศเข้ามาเรียกปิดไว้เลย ไหนถอดแล้วพี่น้องครับ วันนี้ฉีดล้างตรงตู้ข้างล่างหน่อยนะไม่ได้เลือกมานะ มานี้นะ น้องเห็นไหมนี่จะฉีดให้ดูฉีดแบบนี้ เดี๋ยวผมฉีดอีกทีนึงตอนนี้ท่านถ่ายมันจะฉีดไม่ถนัดนะ ฉีดแบบนี้นี่ นะฉีดเราใช้แปรงนะครับพี่น้องครับ นี่ใช้แปรงจะถูอย่างนี้นะ นี่ เห็นไหม เนี่ย แปรงก็ขัดหน่อย อันนี้ทำเองนะจริงๆถ้าไปที่ร้านเขาก็ทำให้แหละ อันนี้เราก็ทำเองนะ ลองดู ล้างซันไลต์นะใช้น้ำเปล่าแล้วก็ล้างซันไลต์ละ ใช้ซันไลต์ล้างน้ำเปล่าใช้น้ำเปล่าล้างฉีด ตัวฉีดนี่ก็ตัวไอ้ปั๊ม อีกเล็กๆอ่ะที่ว่าฉีด น้ำยาจากต้นไม้เล็กๆให้สูบอ่ะ แล้วใส่ขวดน้ำผมฉีดเอา ได้เวลาประกอบแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะ เอาข้างบนขึ้น มันก็จะง่าย บนขึ้นก่อนครับ เดี๋ยว เข้าไม่ได้ ต้องประกอบนี้ก่อน กี่ตัว นี่นะพี่น้องนะเอา มัน5ตัว นี่ตัวหนึ่ง ข้างล่าง3ตัว นะประมาณนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้องครับเพื่อนๆ ความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่ ปลั๊กซัดใส่ แต่มันจะใส่ถูกป่ะปลั๊ก นี่เรียบร้อย อันนี้มันก็มีล็อกของมันอยู่ เอาทางไหนดีทางนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแจ้ร้อยเมตรครับผม นะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ตอนนี้เรียบร้อย แจ้ร้อยเมตรนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับผม ครับสวัสดีครับ